สวัสดีครับอุ้ยพี่ยาหยีเข้ามาด้วยอ่ะแบงค์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแดดแบบ
โอ้โห
แดดแบบแรง
ตอนนี้เราเสร็จงานแล้วนะครับเรากำลังไปที่สยามนะครับ ไปเพื่ออะไรครับคุณแบงค์บอกไม่ได้
ไปเดินเล่น
เดินเล่น
เดินเอา feel เหรอ
ไปเดินเอา feel ตอนนี้กี่โมงแล้วอุ้ยสวัสดีสองพันคนครับผมตอนนี้พวกเรากำลังจะไปเฮ้ยพี่เฟรมสวัสดีครับตอนนี้พวกเรากำลังจะไปสยามนะครับ
พี่เฟรมไหนเนี่ย
พี่เฟรมไง พี่เฟรมอ่ะ มีเฟรมเดียว
ต่างประเทศเหรอ
ใช่
โอ้โหพูดไทยไม่ได้แล้วมั้ง
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่สาวสวัสดีครับ你好ฮัลโหล inter fan นะครับ ฮัลโหลอินโดนีเซียฮัลโหลเวียดนามฮัลโหลฟิลิปปินส์ ฮัลโหลทุกคนนะครับ
Everyone
เออ everyone เออฮัลโหลนี่
ใคร
<laughs> พี่เฟรมฮัลโหลสวัสดีครับผมเออ สวัสดีครับตอนนี้เราก็กำลังไปที่สยามพารากอนนะครับใครที่อยู่สยามก็มาเดินฉลับฉลับ ผ่านไหลเราได้นะฮะ
อุ้ย feel สมัยก่อนเลยอะสยามทักเหรอ
สยามทักสยามทักนะ <laughs> โอ้ยสวัสดีสองพันสามร้อยคนนะครับผม
เออ ตลกอะ
คิดถึงจังจริงๆเมารถนะเนี่ย
ถ้าคนดูถึงสามพันมอสถอดเสื้อ
อ่ะให้ดูก่อนว่ารถมันติดขนาดไหนแล้วแล้วฟิล์มรถมันใส
เธอเธอบอกด้วยขับมาใครเพราะตอนนี้คนงงละ
อืม อ๋อเหรอคนงงเหรอ ผมไม่ได้ขับรถเองนะครับผมมากับ คนปังนะครับ พี่เฟิร์สนะครับผม
เนี่ย
ทุกคนอย่าลืมไป follow ไอ จี พี่เฟิร์สนะ
โอ้ยโอ้โห อันนี้เขา เล่นไปแล้วนะ
ไปไป follow ไอ จี พี่เฟิร์ส
อ่าอ่าอ่าเปิดไอจีพี่เฟิร์สก่อน
อยู่สยามครับนี่โหเจอกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ้าใครเจอก็ทักทีนะครับจะได้จะได้ไม่เหงา
เธอเธอบอกบอกบอกไอจีพี่เฟิร์สดิ
ใครนะครับผม ดูไลฟ์อยู่อย่าลืมไป follow ไอ จี นี้นะครับให้มันเป็นหนึ่งสี่นะครับ
บอกเขาว่าทำไมถึงไม่อยากอันนี้
ผู้บริหาร Star Hunter นะครับ
เออ
คือพี่เฟิร์สอะไม่ชอบเลขสิบสามคือไม่ได้อยากดังนะแต่ว่าอยากให้เป็นสิบสี่
เอาอีก
เออเออใช่แค่นั้น
เธอเอาให้ดูอีกเขามองไม่ทัน
พอแล้วพอแล้วอย่าไปเลย
เดี๋ยวเห็นนั่นแหละพิมพ์พิมพ์ไป Star Hunter ไปดูว่า Star Hunter
เธอไลฟ์ตอนฉันแบบอยู่
แบงค์อันนั้นตกป่ะ
ทักใคร
ด้วยได้ปะ
ฮะ อะไรนะ อะไร
ว่าไลฟ์ตอนฉันแบบอยู่ด้วยได้ปะ
ก็แกก็อยู่ตรงเนี้ยให้แกไม่อยู่ตรงไหน
โอเค ทำได้ได้ แคปไปฉันหน้าอื่นอีก
เอาแบงค์ก็ยื่นหน้าขึ้นมาดิเออ
อืดไหนเออ แกหน้าอืดออกเอ้ยหน้าดีออก
โอเค
ซูมได้ปะ แกน่ารักดีนะ
อุ้ย ฟิลเตอร์ไม่ติด
ฉันน่ารักปะ ฉันน่ารักมากเลยแบงค์ อันนั้นออกมาดิ
โอ้ย
เออเออน่าออกมา
เธอเหมือนผีที่แอบ ออกมา แสงก็ไม่โดนถึงฉาย
อ๋อมันเป็นเป็นแอร์เป็นแอร์มันโดนใหม่ ตรงนี้เดี๋ยว อ่ะ
จบละ
โอเค โหแล้วกล้องมัวมากไอโฟนอะไรอะรุ่นไหนเนี่ย โหดีขึ้นเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับผมอุ้ยสองพันดูดีสองพันสองแล้วอะเมื่อกี้สองพันสามลงมาแล้วนะเนี่ย
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับโอ้โหตอนนี้เรา เรามีคนดูสองพันแล้วเหรอเนี่ย
ไหนๆคนดูทั้งสองพันแล้วอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีแบบดูหนังรอบสุดท้ายพร้อมกันจะมีคนมาดูไหมฮะเนี่ย
อุ้ย มีใครจะมาดู อี พี แปดพร้อมกับพวกเราไหม
ถ้าเกิดมีดู Big Dragon อี พี แปดด้วยกันจะมีใครมาดูด้วยกันไหม
แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะมีแต่ว่าลองถามถามดูก่อนไง
ใช่ถ้าเกิดใครจะมาช่วยกดหนึ่งได้ไหมฮะ
เธอคอมเมนต์เธอมันไม่เด้งอะละเธอต้องปัดลงเออ
โอ้ยจริงปะโอ้โห
ไปไกลมาก
เล่นเป็นไม่ได้ไอจีอ่ะ
ไม่เป็นปกติตอนนี้
บอกเป็นเจ้าพ่อไอจีโถ
เล่นเป็น TikTok ก็ดิเพราะ TikTok ก็แต่
อืม TikTok
แต่คลิปก็ล้าน up อ่ะ
เคเขาดังแล้วนี่เขาก็มั่นเลย
เออสวัสดีครับ
ออกแนวหิวหน่อย
มีคนกดหนึ่งมาแล้ว
หนึ่งคนมีคนคนหนึ่งคนหนึ่งคน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดจัดจริงๆต้องมาจริงๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิ้มหวานๆนะครับแบงค์ยิ้มหวานๆให้เขาดูหน่อยเร็ว ขอยิ้มดิ ยิ้ม ยิ้มดิ
เอ้า หน้าบึ้งอยู่มั้ง เอ้า อ๋อตกใจ
เมารถมากเลยแบงค์เอาไปเอาไปคุยดิ ถ้าเมารถจะออก โอเคทุกคนเดี๋ยวมอสมาไลฟ์อีกทีตอนสักเย็นๆนะครับ หรือแบบเดินๆอยู่เดี๋ยวจะมาไลฟ์ ตอนนี้เมารถมากเดี๋ยวไปก่อนนะครับผม อย่าลืมไปดู Big Dragon อี พี สามนะครับ อี พี สี่จะมาแล้ว บ๊ายบาย เขาบอกมีแต่ inter fan จริง inter fan เยอะมากเลยอ่ะ มีคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
เออฉันเหมือนฉันเหมือนผีเลยอ่ะ
โอเคไว้เจอกันครับผมผมเมารถครับ เอ้ยปิดไงอ่ะ